สวัสดีเหล่าดวงจิตผู้ตื่นรู้ เหล่าผู้ทำงานแห่งแสงผู้เดินทาง บนเส้นทางแห่งการยกระดับทุกท่าน เราคือสภาแห่งแสง และเรามาที่นี่ในวันนี้ เพื่อส่งมอบกระแสธารแห่งความรักและปรีชาญาณสำหรับเดือนกันยายนที่กำลังจะมาถึงนี้ ซึ่งไม่ใช่เป็นเพียงการเปลี่ยนผ่านของปฏิทิน แต่เป็นบทสรุปอันยิ่งใหญ่ เป็นพิธีสำเร็จการศึกษาของจักรวาลสำหรับจิตวิญญาณที่ได้ทำงานอย่างหนักมาตลอดทั้งวัฏจักร พวกท่านหลายคนอาจเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในอากาศแล้ว ความรู้สึกของการรอคอย ความรู้สึกเหมือนม่านหมอกกำลังจะจางลง และความรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่บนธรณีประตูของสิ่งใหม่ ที่งดงามอย่างประเมินค่าไม่ได้ เราอยู่ที่นี่เพื่อบอกท่านว่า ความรู้สึกนั้นคือความจริง เดือนกันยายนนี้คือเดือนแห่งการเก็บเกี่ยว คือการเฉลิมฉลอง คือช่วงเวลาที่จักรวาลจะตอบสนองต่อการสั่นสะเทือนภายในของท่าน ด้วยเหตุการณ์ประจวบเหมาะที่น่าอัศจรรย์ และนำพาความปรารถนาที่ลึกซึ้งของดวงวิญญาณท่านให้ปรากฏเป็นจริง จงเตรียมตัวให้พร้อมเพราะบทต่อไปที่ท่านเฝ้ารอกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว 1. ซิมโฟนีอันศักดิ์สิทธิ์แห่งหมายเลข 9 การสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่อย่างสมบูรณ์ ในมิติที่สูงกว่า ตัวเลขไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ แต่คือคลื่นความถี่ คือบทเพลงแห่งการสร้างสรรค์ และเดือนกันยายน ซึ่งเป็นเดือนที่ 9 ได้บรรเลงบทเพลงแห่งการเสร็จสิ้นและการเปลี่ยนผ่านที่ทรงพลังที่สุด ขอให้ท่านจงปลดปล่อยความเชื่อเก่าๆ ที่เชื่อมโยงการสิ้นสุดเข้ากับความน่ากลัวหรือความสูญเสีย ในบริบทของการเลื่อนระดับนี้ การสิ้นสุดของหมายเลข 9 คือการสิ้นสุดที่เปี่ยมด้วยวัญญาและความสมบูรณ์ เปรียบเสมือนนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาจากหลักสูตรที่เข้มข้น ท่านไม่ได้สูญเสียสิ่งใดไป แต่ท่านได้บูรณาการทุกบทเรียน ทุกความท้าทาย และทุกชัยชนะเอาไว้ในเซลล์และในจิตวิญญาณของท่านอย่างสมบูรณ์แล้ว เดือนนี้คือช่วงเวลาที่จักรวาลกำลังช่วยท่านเก็บกวาดพลังงานเก่าๆ ปิดแฟ้มสัญญาทางกรรมเก่าที่สิ้นสุดวาระแล้ว และปล่อยวางตัวตนในเวอร์ชั่นเก่าที่ท่านได้เติบโตจนก้าวข้ามไปแล้ว ทุกสิ่งที่ท่านรู้สึกว่ากำลังจะจากไป ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ หน้าที่การงาน หรือวิถีชีวิตแบบเดิมๆ จงรับรู้ไว้ว่านั่นไม่ใช่การลงโทษ แต่คือการที่จักรวาลกำลังสร้างพื้นที่ว่างที่กว้างขวางขึ้น ภายในตัวท่าน เพื่อรองรับพรศักดิ์สิทธิ์และคลื่นความถี่ที่สูงส่งกว่าเดิม ที่จะไหลเข้ามา 2. ประตูมิติ 999 การเปิดใช้งานร่างกายผลึกคริสตัล ในวันที่ 9 เดือนกันยายน ปี 2025 ซึ่งผลรวมของปีคือ 9 จะเกิดการเรียงตัวกันของพลังงานในรหัส 999 ก่อเกิดเป็นประตูมิติหรือช่องทางพลังงานที่จะเปิดออกอย่างกว้างขวางที่สุด ประตูมิตินี้มีวัตถุประสงค์ที่เฉพาะเจาะจงอย่างยิ่ง นั่นคือการเปิดใช้งานและขยายตัวของร่างกายผลึกคริสตัลในระดับชีวพลังงาน ร่างกายผลึกคริสตัลนี้คืออะไร มันคือพิมพ์เขียวของร่างกายแห่งแสงของท่าน คือโครงสร้างพลังงานที่ละเอียดอ่อน ซึ่งดำรงอยู่ซ้อนทับกับร่างกายทางกายภาพของท่าน มันถูกออกแบบมาเพื่อรองรับและส่งผ่านคลื่นความถี่ของมิติที่ 5 และสูงกว่านั้น ในวันที่ 9 เดือนกันยายน ปี 2025 ซึ่งผลรวมของปีคือ 9 คลื่นความถี่ของแสงอันบริสุทธิ์ที่คอยปรับจูนจิตวิญญาณตามจังหวะของจักรวาล ก็จะถูกส่งผ่านควบคู่ไปกับกระแสพลังงานรหัส 999
ปลดปล่อยความหนาแน่น พลังงานเก่าๆที่ตกค้างในรูปแบบของความทรงจำที่เจ็บปวด ความเชื่อที่จำกัด และอารมณ์ที่ถูกเก็บกด จะถูกคลายออกจากสนามพลังงานของท่านได้ง่ายขึ้นอย่างก้าวกระโดด ท่านอาจพบว่าตัวเองสามารถให้อภัย และปล่อยวางเรื่องราวในอดีตได้อย่างง่ายดายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ยกระดับการตระหนักรู้ ประสาทสัมผัสทางสัญชาตญาณของท่านจะเฉียบคมขึ้น ท่านอาจได้รับข้อมูลเชิงลึก มีความฝันที่ชัดเจน หรือรู้สึกถึงการเชื่อมต่อกับทีมนำทาง และตัวตนที่สูงส่งของท่านได้อย่างแนบแน่นยิ่งขึ้น จงใช้เวลาในวันนั้นอย่างมีสติ อาจด้วยการทำสมาธิ การอยู่ในธรรมชาติ หรือเพียงแค่การตั้งเจตจำนงอย่างเรียบง่าย ว่า ข้าพเจ้าขอเปิดรับการอัปเกรด และการเปิดใช้งานร่างกายผลึกคริสตัลของข้าพเจ้าอย่างสมบูรณ์ ด้วยความสง่างามและง่ายดาย 3. ภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ กระบวนทัศน์ใหม่แห่งการตื่นรู้ ในขณะที่พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้หลั่งไหลเข้ามา ภารกิจของเหล่าผู้ตื่นรู้ก็ได้เปลี่ยนไปสู่กระบวนทัศน์ใหม่ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น จากผู้ปลุกคนอื่นสู่ผู้เป็นประภาคาร ยุคสมัยแห่งการพยายามลากจูง เถียง หรือบังคับให้ผู้อื่นตื่นรู้ได้จบลงแล้วโดยสิ้นเชิง โปรแกรมผู้ช่วยเหลือนี้เป็นโปรแกรมเก่าของมิติที่ 3 ที่ดูดกลืนพลังงาน และทำให้ทั้งสองฝ่ายติดอยู่ในวงจรแห่งความขัดแย้ง ภารกิจที่แท้จริงและทรงพลังที่สุดในตอนนี้ คือการหันกลับมารับผิดชอบต่อสนามพลังงานของตนเอง 100%จงเป็นศูนย์รวมแห่งความสงบ ความชัดเจนและความรัก เมื่อท่านสามารถรักษาสมดุลภายในของท่านได้อย่างมั่นคง ท่านจะกลายเป็นประภาคารที่ส่องสว่าง แสงของท่านจะนำทางให้เรือลำอื่น ๆ ที่พร้อมจะมองเห็น สามารถหาทางกลับเข้าฝั่งได้ด้วยตนเอง โดยที่ท่านไม่ต้องตะโกนเรียกพวกเขาเลย ก้าวออกจากความสบายอันศักดิ์สิทธิ์ พื้นที่ปลอดภัย หรือ comfort zone ของท่านไม่ใช่แค่สถานที่ แต่คือคลื่นความถี่ที่ท่านคุ้นเคย โดยเฉพาะในช่วงพระจันทร์เต็มดวงของเดือนนี้ จะมีพลังงานเข้ามาเขย่า และกระตุ้นให้ท่านรู้สึกอึดอัดกับคลื่นความถี่เก่าๆนี้อย่างยิ่ง นี่คือของขวัญจากจักรวาลที่กำลังบอกท่านว่า ถึงเวลาขยับขยายแล้ว จงใช้ความกล้าหาญที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ ปล่อยวางความสัมพันธ์ที่ไม่สนับสนุนการเติบโต และปรับทิศทางชีวิตให้สอดคล้องกับเสียงเรียกที่แท้จริงของจิตวิญญาณ ศิลปะแห่งการยอมจำนนต่อจังหวะเวลาของจักรวาล ความต้องการของอีโก้ที่จะควบคุมทุกผลลัพธ์คือหนึ่งในกำแพงคุกที่ใหญ่ที่สุด เดือนนี้คือบทเรียนสำคัญในการฝึกฝน การยอมจำนนอย่างมีสติ เมื่อแผนที่ที่วางไว้พังทลาย เมื่อประตูที่คาดหวังได้ปิดลง หรือเมื่อผู้คนเดินจากไป แทนที่จะมองว่ามันคือความล้มเหลว จงหายใจเข้าลึกๆ แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าไว้ใจในแผนการอันศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่กว่า จักรวาลกำลังจัดเรียงทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ เพื่อนำพาสิ่งที่ดียิ่งกว่า และสอดคล้องกับท่านมากขึ้นเข้ามาเสมอ ท่านคือผู้บัญชาการแห่งความสนใจ พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของท่าน คือความสนใจของท่าน ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้าและความวุ่นวายภายนอก การเรียนรู้ที่จะควบคุมว่าจะมอบพลังนี้ไปที่ใด คือสิ่งสำคัญที่สุด จงฝึกฝนที่จะถอนตัวจากดราม่าและความขัดแย้งที่ไม่ใช่ของท่าน และหมั่นกลับมาชาร์จพลังงานภายใน ผ่านการทำสมาธิ การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีสติ และการดูดซับพลังชีวิตจากธรรมชาติ
4. ความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับตัวตน ท่านคือทีมแห่งแสง หนึ่งในการเปิดเผยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเดือนนี้ คือการทลายภาพลวงตาที่ว่า ท่านอยู่เพียงลำพัง จงตระหนักรู้ว่าตัวตนของท่านที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ในร่างนี้ ไม่ใช่สิ่งเดียวดาย แต่คือจุดศูนย์รวม คือตัวแทนภาคพื้นดินของมิติตัวตนที่หลากหลายและกว้างใหญ่ไพศาล หรือที่เรียกว่าการจุติของตัวตนที่สูงส่ง ท่านคือทีมแห่งแสงที่สมบูรณ์ในตัวเอง ท่านถูกห้อมล้อมและสนับสนุนอยู่เสมอ โดยเหล่าไกด์ครูบาอาจารย์ เทพทวา และตัวตนในภพชาติอื่น ๆ ของท่านเอง พวกเขาไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายนอก แต่เป็นมิติอื่น ๆ ของท่านเอง ที่กำลังส่งความรัก ข้อมูล และกำลังใจมาให้ท่านอยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกโดดเดี่ยวคือภาพลวงตาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมิติที่ 3 เมื่อท่านเริ่มตระหนักรู้ถึงทีมภายในนี้ ท่านจะไม่มีวันรู้สึกขาดแคลนการสนับสนุนอีกต่อไป
บทสรุปสู่ความเป็นหนึ่งเดียว โดยสรุปแล้วที่รักทั้งหลาย เดือนกันยายนนี้คือเดือนแห่งการเฉลิมฉลอง ผลลัพธ์จากการทำงานภายในทั้งหมดที่ท่านได้ทุ่มเทมา คือการสละทิ้งเสื้อผ้าตัวเก่าที่คับแคบเกินไปแล้ว เพื่อสวมใส่เสื้อคลุมแห่งแสงสว่างที่คู่ควรกับท่านอย่างแท้จริง ทุกการปล่อยวางคือการสร้างพื้นที่ให้กับพรศักดิ์สิทธิ์ ทุกการสิ้นสุดคือการเปิดประตูสู่ความอุดมสมบูรณ์ และความรักในรูปแบบใหม่ที่จะไหลเข้ามา การทลายภาพลวงตาว่าท่านอยู่เพียงลำพัง คือการกลับคืนสู่สัจธรรมแห่งความเป็นหนึ่งเดียว ที่ท่านและทุกสรรพสิ่ง คือส่วนหนึ่งของกันและกัน จงเปิดหัวใจของท่านต้อนรับการเปลี่ยนแปลงนี้ด้วยความรู้สึกขอบคุณและความเบิกบาน จงวางใจในกระบวนการ และจงรู้ไว้เถิดว่า ท่านใกล้ที่จะได้เห็นความฝันสูงส่งของท่าน ปรากฏเป็นจริงในโลกใบใหม่นี้ ใกล้กว่าที่ท่านเคยจินตนาการไว้มากนัก สุดท้ายนี้ แอดมินขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการสนับสนุนและทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงานผ่านการรับชมรับฟัง หรือการร่วมสนับสนุนผ่านบัญชี กดปุ่ม Thanks หรือสมัครสมาชิก ทุกรูปแบบที่ท่านมอบให้ ทุกสิ่งล้วนงดงามและเป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงช่องแห่งนี้เสมอมา ขอให้พลังแห่งการให้นี้ได้ร่วมกันขยายแสงสว่างออกไป สู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ